หลายแล้วพี่น้องเอ้ย ไวไวแห้งเนาะเพิ่นก่อ อืม โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เฮือนภูวงเด้อเนาะโดยตอนสวยๆพี่น้องมื้อนี้กะบรรยากาศก็แบบแดดแดดแห้งพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โดยทางสร้างเพิ่นกะคันห้องเนาะก่อห้องเลย ได้หลายเลยบ่จักเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดว่านนี่เพิ่นค่ำเนาะได้เมื่อ โดยมื้อนี้กะมาเฮ็ดต่ออีก เดี๋ยวกะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ โดยพี่น้องเนาะ ทางนี้เป็นกะก่อแล้วพี่น้องเนาะ เป็นก่อบันได ก่อทางข้างมันบอกเป็นเอิ้นว่าอีหยังอันนี้โอ้โหครับ <laughs> โดย อืม ว่าเนาะ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย ไวไวแห้งเนาะเป็นก่อ อืม <laughs> นั่นน่ะยับเด้อเพิ่นเฮ็ดเวียกยับออกบ่บ่ไปอยู่ใกล้เพิ่นเด้อ ปูนเข้าปากเด้อ อืม เอา สบายดีเด้อปะทอง
สบายดี
สบายดี น้องลิน
มาหามึงเลยสิ
อืม
มึงคือจะไล่ไม่ได้
อุ้ยใครมาอยู่ทางนี้นะ <laughs> สาวเสือดำมาอยู่ทางนี้แหละพี่น้องเลยบ้านนี้ ว่า
หาหยัง
อ้าวบ่เห็ดละบ่เห็ดบดบ่นั่นเด้อระวังเล็กเด้อนี่ เล็กอยู่นี่สิไปย่างแบบบ่ใส่เกิบนะเหยียบเล็กได้ อ๋อสบายดีเด้อพวง
สบายดี
เออสบาย <laughs> วันนี้สีดำเต็มสุดนะวันนี้ <laughs> บอกตามหาสาวเสือดำ
บ่ได้เต็มนี่
<laughs> ทางนี้เลยจ้ะเสือสีบัวบ่สบายดีล่ะ
สบายดี
น้องละน้อย ละน้อยสมสื่อเลยเนาะ นี่ก็แห้งไปเลยน้องดอนบ่เหยียบเด้อนะเด้อไว้ตักขี้เหงื่อมันฮักได้อค่ะ ฮักเลยบ่มีเงินซื้อได้
นั่งฮะย้อนมึงอะไรโดนเลย
ซื้ออันสหาพันเลยค่ะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิหักนะ
ไม่พอเนี่ยเช่าห้าพันแล้ว
เอาไว้ดีๆได้อล่ะ
มันก็
มื้อนี้ก็บรรยากาศแดดร้อนคักเนาะมื้อนี้พี่น้องผู้ เออท้องฟ้าแบบแจ่มๆเลย อืม กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับชิ้นแห้ง
แซ่บบ่
แซ่บ
เด้ตอนเที่ยงเด้ อืมบ่มี <laughs> หัวอะไร ทั้งสร้างเพิ่นจักโมงเพิ่นเมื่อวานนี่
จักโมงเนาะ ประมาณ เจ็ดโมงหรือว่าแปดโมงนี่แหละ
อืมเมื่อเมื่อค่ำเนาะ พ่อเพิ่นก่อได้หลายซะดอก <laughs> เห็นผู้วงเพิ่นถ่ายคลิปลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวานนี่ก็เพิ่นเมื่อค่ำเนาะเพิ่นเฮ็ดให้แล้วนั่นแหละ
มันสิตาย
ตั้งวงกบวานนี่แล้วก็
มันเหลืองใบมันเหลืองเหลือง
เพิ่นก็ก่อเลยเนาะ
แข็งมันขีดนอนทับก้นหน่อย ดอกมันตัดหน้าต้องตัดก้นมันกำลังใบเหลือง
อืม
ตายแล้วนี่คน
หนูคิดได้
รถแต่
เพิ่นก่อเรียบร้อยเนาะ
แล้วขอใส่ถุงก่อนเก็บไปทิ้งนอกคน ไป
เอาไปทิมตะวัน
ไปอย่างนี้ละ โอ้ยถือไปมือนี้บางนั่งถือหัวมันนี้นั่นกินถือรถอีกนะ
มาได้นะถึงนะมา มาไป
นี่เงินไม่ก็เล่าตลอด
ถิ่มก้อนบล็อกนะระวังเด้อถือหัวกันได้
นี่คือนี่แปดเก้าโมงไง
อืม
แม่ก็มาดอนนะ มาจะโมงแม่ดอน
สิบโมง
มันมาใช่แหละ ฮะ รถไป
<laughs> บ่บ่บ่อยู่หม้องเพิ่นเฮ็ดเวียกนะ
มันมาใช่
บ่ย้านปูนเข้าปากบ่
เอา
อืม มาเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย
ไปนั่ง
เพิ่นก่อวานนี่เนาะ
บางทีเนาะ
ก่อขึ้นได้หลายแฮง
ไปบอกผมเด้อ
ตอนแลงวานนี่แหละเพิ่นเฮ็ดเนาะเทคานทั้งเทิงยังบ่ทันเทบ่
คิดไป
เพิ่นตอกไม้ไว้เนาะ
คิดไปถึงนะคือ
เทคานเทิงนำ
ไปหา
เอา โทรศัพท์ไปเฮียนี่นะ หืม
หึ รอหยัง
เฮีย
โทรศัพท์เราเองเหีย โทรศัพท์ไผเหียวะ
ได้จ้ะหอยเหียมา
ไปเล่นอยู่ตู้สูงๆเขาได้เล่นพาเด็กน้อยเข้าไปในว่าเขาเขาจะหมูคน
ไปหาดินน้ำดิไปหาดิ
อืมพาน้องไปหลินก็ได้ไป อืมอันโอนโพด
ไปดินน้ำมือไปดีปะ
คานคานเทิงนะเพิ่นยังบ่ทันเทบ่
เพิ่งจ้ะ
ดิ
นั่นเลยเราจะเทเลย
อืม ไม้แป้นเพิ่นอันนั้นไว้อยู่ ผสมปูนไว้เนาะ
ไปเลย
อืม วานนี้เป็นเมื่อเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องวานนี้แหละเมื่อแปดโมงหรือว่าเจ็ดโมงแปดโมงโห ก็ได้ทานนะใหม่ใหม่อยู่บ่ เจ้าจูนนะ
มา
ไม่ มันจูดอยู่ทางอันนั้นไม่เท่าเดี๋ยวพี่น้องเลย
เสียงดีเด้อดัง
ได้มาจากนั้นได้โทรบอกเรา
ได้ให้ได้ที่เป็นเพียง
ได้ได้คุณบอก โทรไปน้ำเนาะมันเป็นคนตัดเนาะ
อืม เปียกใช่ปะ
มาให้เธอได้เลย
สามแสน
เออ
คนละแสนน้ำมันครับซื้อมาให้แล้ว
เอาไป เอาไปตัดยังเลย
ตัดต้นนี้
เออ
แล้วอย่างสองเนี่ยผม
ไม่ได้เลยสิไปตัดนะมันนี่
อยู่ได้สาม
บ่
มันสามสิไปมันสี่มันสามคนตัดจาก
ตัดมันนี่ ไม่ได้เลยสิไปนะ
ไม่ได้ก็ได้นะไม่ยาก
ไม่ได้ก็ได้อีกเลย ไม่ได้ก็ได้หาคนใหม่ให้ได้ค่ะ
เรามาหาไผ ผมมีแต่ข่อยอยู่นะครับ
<laughs> เพิ่นผสมปูนสิเทคาน เออ
มานั่งนั่งข้างหมอลำเรื่อง
เอาหินมาใส่นะ
เอาหินมาใส่แล้วน้องปลานี่
มันมาที่นะคะไม่ได้เนาะไปแล้วไป
สองแดงพึ่งเรียบร้อย
บอ ออกไป
วันนี้
แต่การหน้าที่เซ็ต จอบเนาะจอบครับ
ให้เลยจังฟังแน่
จอบภาษาหมดถึงหรอ
เกี่ยวยำเข่า
ได้เลย เขาปวดได้
เปิด
ไป
พวกนี้นะ มันเรื่องของเก่านี่มัน
หน้าป้าดอน
อยู่เลยมา
บอก
กง กงไพ่กับกุญแจ
นี่ลงมาแล้ว
เรียบโห
มีแต่สร้างเพิ่นได้บอกแล้วพัง <laughs> แต่เพื่อนว่าบ่ฟังพี่น้องเลยเด็กน้อยก็ได้เนาะ
พอพอพอ หลายคนพอ
มาอยู่นี่ก็มองให้เจ็บ เราความ อืม
เราจะสร้าง เราจะสร้างบ่
นักตามกันแล้ว
เฮ้ย
อืม
เลยค่ะ
แล้วสร้างมามัน ผมไม่อยู่เฮือนลูกเหรอวะ
ฮะ
นี่แหละ เราเห็นไม้โพดวะ โอเคค่ะทั้งเครื่องพี่น้องเนาะ
เอาน้ำมันห้องขึ้นไปตักเดี๋ยวพ่อน้ำ
แต่ว่าเพิ่นก่อไว้แต่เมื่อคืนนี่เหมือนเมื่อดึกเนาะ
คือคือคือได้เลยนะ ข้างนอก ภายในเด็กน้อยไปแล้วบัดนี้มีเสียงแม่บัดนี้
เล็กน้อยอยู่ในฟ้า
อดน้ำถูทั่ว
อืม
เอาทางไหนก่อนทางนี้
มีแต่เท่เลยแล้วนี่เนาะ
แม่น
ทางนี้มากก็ได้
คือเส้นเสือบางๆเลยมันห่อน
เดี๋ยวมา
อากาศร้อนซ้ำเนาะ
แข็งแห้งเลยอยู่เพราะปีก่อนก็ได้
<laughs> แข็งแห้งดิ เคยเคยเห็นแล้วเนาะ
อ๋อ ไป ไปขึ้นไปขึ้นไปฮะ ที่เป็นเนี่ยบัน
เขาเขาไปยังของแล้วนะ
ผมไม่อยู่นะ
เออ มันเป็นหลักเงินเราเด้อ ได้ด้วยมึง
เห็นผมเงินลุงแหวนเนี่ยมัน
บอกว่าแม่ไปอยู่ไหน
เต็ม
ทราบเคยเข้าไปเมื่อกี้นี้
มื้อเช้าไปเปิดลุงอ๋อ
เป็นหลักเงินเจ้าได้
มีแต่ใบพัน
อืม
พันบาท
มีแต่พันบาท
มีอยู่ประมาณ ห้าล้าน
หาล้านพวก อืม
เราไปถก
<laughs>
เราไปเอารถ
ส่วนผสมพอดีเลยเนาะพี่น้อง เล็กน้อยเพิ่นออกไปหลินทางนอกแล้วใครเนี่ย ตอนกินนี่ก็แบบเสียงรบกวนได้เนาะ
นี่ก่อนมันทิ้งออกพี่
ฮะ
นี่นายคือก่อนทิ้งออกลูกนี่ทำทำทำครับ
อืม
เอาอันนั้นนี่บอกมันมันออก
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ให้น้ำไหลออกมาเด้
เนาะพอ
บัดเพิ่นเห็นเพิ่นคือบ่อันนั้นเนาะ เห็นคนอื่นเห็น คือปล่อยมาเลย ใส่บ่ให้น้ำปูนไหลบ่
อืม
อืม
เนี่ยมันได้ลงมามันเปลืองเนาะ
ถ้าไหลลงมามันก็เหี่ยมันก็สิบ่เต็มนั่นเนาะ
แต่หินน้ำไหลออกมามันมีแต่หิน
เออ มันก็สิคือมีแต่หินอยู่ในหั้นล่ะ
น้ำออกก็แล้วมันก็มีแต่หิน
เห็นบ่
แล้วก็เฮ็ดสวย <laughs> เฮ็ดงามๆแล้วนะ อืม พอดีได้เป็นห้องหนึ่งล่ะ ถ้าเทคานแล้วก็ยังโดนได้จังไดก่อนเนาะ
มือแรกนี่แหละสิก้อนนะ
มันสิแห้งทันบ่
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ว่าแหง
เออ
ก็สามเทือสี่เทือก่อนจบ
เออ <laughs> ถ้าเราคิดว่าสิแห้งบ่ทัน
มือมากกับมาบอก บอกจวดจวดจบมือนี่ นี่กระโลบอ่ะนี่
ติดกะโหลเลยเลยเนาะ
เออ
เจ้าบ่เป็นคนติด
ไม่ได้โบกก่อนบ่
เออ หืม
โบกก่อนเลยเนาะ
เนาะบอกกันแล้วมือบอกแล้วมือ
เออโบกก็ง่ายอยู่ดอกแผ่นเดียวหนึ่งเนาะ
ขาเดียวนึงแล้ว
<laughs>
สองขาให้ข้างในพอ
อืม มันบ่ได้กว้างปานใด บ่ได้
เสียงยังวะแต่ว่าได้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 อยู่
วันที่เท่าไหร่วันที่สาม
เขาเจ้า มื้อนี้นะมื้อนี้วันที่สามวันที่
วิทยุบ่
วันที่หยังวะ
วันที่สามมันเดือนเจ็ดปีสองพัน
ลืมเลย วันที่สาม เช้าสี
มีนา
่
เดือนเดือน เดือนวันที่นี่แล้วว่าอันที่เสียงเขาขึ้นนะ
อืมมันอันน่ะเด้แบบ เพิ่นบ่ได้ให้ทันนะแบบมื้อนั้นนะ แบบว่าบ่ให้ฮอดมื้ออันออกพรรษาบ่หรือเข้าพรรษาบ่
ไม่ได้
เขาเขา
เข้าบ่
อ๋อบัญชาเลยสิบเอ็ดพูด
แต่แต่ว่าบ่ให้ตรงกับมื้ออันนั้นมันแบบเพิ่นสิขึ้นก่อนเนาะ
เร็วเดือนเก้าพวกเขาบัญชา
อืม ออกออกตี้เดือนแปดนี่แม่นแล้วบ่
อืมเดือนสิบเอ็ดคุณออกบัญชานะ
อืม <laughs>
โอเค
เพิ่นเอาอันน่ะ จิกก่อนพี่น้องอย่าน้ำปูนไหลออกมาเนาะ เพิ่นจั่งเทคาน รับสบายเลยทางนี้
เรียกว่านะ
เอามึงไปทางสิไป
<laughs> อืม
แม่ก็ คุณแม่คงเลี้ยงนี่ฮันแหละ
<laughs> เย็นเนาะ
อ๋อได้
มันอากาศอุ่น
ได้ระบบเที่ยงได้ระบบก้อน แล้วก็ปั้นพวกเอา
เย็นพี่น้องทางในมันสูง
ไป
บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบอ๋ออบอ้าวเนาะแดดคักเลย เพิ่นเอาทรายมาใส่ หินอันนี้พี่น้อง อันนี้เพิ่นอาจจะก่อมือวานนี่แหละเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าแนวอันนั้นหั้นแหละ เป็นบันไดแหละเนาะ ขอบบ่หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ ปกติก็บ่รู้อันนี้ โดย แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ก่อแต่มื้อก่อนๆแล้วพี่น้องถือว่างามเนาะ เรียบคัก ติดกระเบื้องใส่นี่แฮ่งงาม หน้าบ้านเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นว่าสิใส่อยู่พี่น้องยังสิมีอยู่ใส่ปูกระเบื้องหน้าบ้านนี่แหละ สร้างเพิ่นก็ก่อไว้พี่น้องเพิ่นเร่งเนาะวานนี้ก็ค่ำเติบเพิ่นเมื่อ เพิ่นก่อห้องแล้วก็ ตั้งวงกบนำเลยวานนี้ สวิกไทยเนี่ย
ขึ้นมาไหม
<laughs> ผู้หนึ่งอยู่สูงผู้หนึ่งอยู่ต่ำดิ <laughs> โอ้ ทางนี้เพิ่นก็เทเรียบร้อยพี่น้องแห้งเบิดแล้วเนาะ วานนี่ก็แบบมันแดดบ่ค่อยกล้าปานใดแต่ว่า มันก็แห้งไว เรียบงามแห้งเนาะเพิ่นเทกะ ก่อห้องน้ำก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
นั่งสอนต้องแพ้ไม่ถูกตรงนี้เด้อ ต้องแพ้
ผู้หนึ่งอยู่ลุ่มผู้หนึ่งอยู่เทิงเนาะ <laughs>
เห็นยังไง
อยู่คนละแจ้กับหัวกันแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม คาดแห้งนี่เพิ่นก็สิก่อขึ้นเลยแหละพี่น้องเนาะอีกแบบบ่ดนหั้นนะมันก็แดดเนาะมื้อนี้ก็ บ่แดดแต่ว่ามันนั่นนั่น
งั้นเร่งงั้นเร่งงั้นเร่ง
อืมเร่งให้ไวๆเนาะ <laughs> ก็ขึ้นสุดเลยแล้วมื้อนี้
ง่ายบ่ง่ายบ่ มันเป็นมันเป็นแบบเดียวเป็น
<laughs>
แบบไปเลย
ข้างนอกก็แบบแดดกล้าเนาะ อบอ้าวพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกทางในเนาะใครในดอก เร่งให้มันแล้วเนาะ ให้แบบเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย นี่ก็ แบบใครแต่ว่าทางใดก็มุงหลังคาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแบบโอ้ อย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ห้องครัวเฮือนผู้วงเพิ่นอันนี้ก็ทั้งห้องครัวทั้งห้องน้ำเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อเนาะพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดย จากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี